ถึงแม้จะรวย ก็อย่าไป อย่าไปดูถูกคนจน บางทีคนจนเป็นคนที่จะช่วยเหลือถ้าไม่ออก มันจะ แรง
เอาตัวตั้งสายมันเถอะ
ใช่ อันนี้คือเสียงแบบ เครื่องดนตรี
อืม
อืม
แต่เพลงแรกเมื่อกี้ไม่ได้ไม่ใช่เครื่องดนตรีเลยออกมาจากความรู้สึกใช่ไหม
ใช่ใช่
ผมก็ว่าแหละ
ความรู้สึก
เออ
แล้วก็ เป็นเนื้อหา ของ ในใจครับ
อืม
ขึ้นมาทะลุ เจาะรูในนี้เลยนะทะลุเข้ามานี่รูหนึ่ง ตรงนี้อีกรูหนึ่ง สองจุด เข้ามารวมกับตรงนี้ เสียงมันจะแบ่งกันทั้งสองลูกเนี่ย เสียงที่ยังเพราะดี เป็นอย่างนี้